สวัสดีค่ะทุกคน คือ พี่ดีใจมากนี่พี่เลยเพราะว่า น้องๆ audience คนที่ดูช่องนี้ส่วนมากเป็นวัย ยี่สิบ จนถึง สามสิบห้า ซึ่งแบบดีใจค่ะ เพราะว่า น้องๆเริ่มหันมาพัฒนาตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อย ไหวตัวทันอะคือไม่เสียเวลาแบบพี่มัวแต่โฟกัสโลกข้างนอก แล้วก็ไม่รู้ว่าการที่โฟกัสโลกภายในจริงๆแล้วทำให้โลกภายนอกเปลี่ยน จริงๆแล้วอยากมีชีวิตที่ดีอุดมสมบูรณ์เนี่ยเราต้องโฟกัสจากโลกภายในแล้วก็พัฒนาตัวเองเนาะวันนี้เราจะมาพูดถึงการทำสมาธิแบบไม่นั่งสมาธิเพราะว่าช่องของเราเนี่ยมีแต่วัยรุ่นค่ะประโยชน์ของการทำสมาธิทำไมเราต้องนั่งสมาธิทำไมเราต้องทำสมาธิเพราะว่าพูดถึงกฎแรงดึงดูดทุกคนถ้าจิตเรานิ่งอ่ะ เราจะสามารถดึงดูดอะไรได้ง่ายขึ้นเราจะสามารถปรับเปลี่ยนนิสัยที่ไม่ดีได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเราจะจับความคิดลบๆทันนะคะแล้วก็จิตเรามีพลังใช่ไหมเวลาเราจิตมีพลังเราจะดึงดูดอะไรได้ง่ายขึ้นเราจะขึ้นไปอยู่ high vibration ทำไมถึงจิตถึงมีพลังเพราะว่าเราควบคุมความคิดตัวเองได้ใช่ไหมคะเวลาเราคิดอะไรคิดอะไรบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเราจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตคราวนี้เวลาเราใช้ชีวิตแต่ละวันเนี่ย มันมีเรื่องมาให้เราคิดเยอะมากอาจจะเป็นเรื่องอดีตบ้างล่ะอาจจะเป็นเรื่องอนาคตบ้างล่ะคราวนี้การทำสมาธิอ่ะคือเราอยากจะ ให้ความคิดเราน้อยลงใช่ไหมคือนั่งเฉยๆเนี่ย เราพยายามมองความคิดให้จิตมันว่างบ้างให้ความคิดเราว่างว่างบ้างแล้วเวลาเราจะคิดอะไรเราจะโฟกัสได้คิดแต่เรื่องที่เราอยากได้อะค่ะนี่ก็คือประโยชน์ของการทำสมาธิเนาะมันเป็น กุญแจสำคัญในการดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตเป็นกุญแจสำคัญที่จะพาเราไปอยู่คลื่น High Vibration คราวนี้เรามารู้จักเป้าหมายของการนั่งสมาธิใช่ไหมเวลานั่งสมาธิคือเราอยู่กับลมหายใจใช่ไหมทุกคน อยู่กับลมหายใจเราฝึกให้ตัวเองอยู่ปัจจุบันเรากำลัง ไม่ให้ตัวเองคิดไปถึงอดีตถึงคิดถึงแต่อนาคตเรากำลังฝึกควบคุมความคิดของเราไม่ให้ไหลไปเรื่อยไม่ให้ไหลลงต่ำให้อยู่ในจุดให้อยู่ในสิ่งที่โฟกัสที่เราอยากจะได้ใช่ไหมนี่คือการนั่งสมาธิใช่ไหมคราวนี้เกดจะให้ห้าสิ่งในการทำสมาธิโดยที่ไม่ต้องนั่งอยู่กับลมหายใจซึ่ง new generation อ่ะมันยากเออเกดก็เป็นคนหนึ่งที่ทำไม่ได้ค่ะนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจไม่ได้เกดก็เลยใช้วิธีการบังคับตัวเองค่ะเกดเป็นคนชอบบังคับตัวเองมากชอบบังคับตัวเองออกกำลังกายออกกำลังกายยังไงแบบออกกำลังกายหนักๆกับทุกคนเกดจะชอบ เดือนนี้เกดจะตื่นตีห้ามาออกกำลังกายตอนเช้าทุกวันเกดจะจะทำให้ได้ยี่สิบเอ็ดวันขึ้นไปทำไมยี่สิบเอ็ดวันทุกคนเพราะว่าจิตใต้สำนึกเราเขาเริ่มจำตอนนั้นใช่ไหมแล้วแล้วเราเรากำลังฝึกความอดทนค่ะทุกคนเรากำลังฝึกควบคุมความคิดเราเพราะว่าเกดจะบอกว่าถ้าเราไม่เคยตื่นตีห้า เลยปกติเราเป็นคนตื่นสายแล้วเราบังคับตัวเองอะ ตอนที่เรากำลังลืมตาขึ้นมาตอนเช้าอะเรากำลังต่อสู้เหมือนมีคนสองคนอยู่ในตัวเราใช่ไหม แล้วถ้าเราต่อสู้สำเร็จอะคือเรากำลังควบคุมความคิดตัวเองได้ว่าจริงๆเราตื่นเช้าได้ ฉะนั้นทุกๆหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนครึ่งปีหนึ่งปีเกดจะตั้งค่ะทุกคนว่า เดือนนี้เกดจะ achieve ตัวเองเรื่องอะไรเกดจะพัฒนาตัวเองเรื่องอะไรอย่างที่บอกว่าอยากจะอยากจะบังคับตัวเองหนึ่งเดือนในการตื่นเช้าเออแล้วก็ สอง การวิ่งทุกคน ตอนที่เกด healing ใหม่ๆเกดไปวิ่งค่ะวิ่งทุกวันทุกคนวิ่งตั้งแต่วิ่งได้ สองถึงสาม กิโลเมตรจนไปถึงสิบ สิบสองกิโลเมตรวิ่งไม่หยุดเลยชั่วโมงนึงแล้วเกดไม่ฟังเพลงนะทุกคนคือวิ่งไปคุยกับตัวเองไปคุยกับสมองตัวเองไปคุยกับความคิดตัวเองไปเพราะว่า เวลาเราได้วิ่งไกลๆมาก่อนเนี้ยเวลาเราวิ่งไป สามถึงสี่ กิโลเมตรเนี่ยมันสมองเราความคิดเราจะเริ่มบอกว่าพอเธอไม่ไหวแล้วขาปวดแล้วอันนี้ปวดแล้วอันนี้เมื่อยแล้วแต่จะบอกว่านั่นคือความคิดเราค่ะจริงๆร่างกายเราขาเรายังไปได้อีกฉะนั้นเราก็เลยต้องต่อสู้ความคิดตัวเองว่าไม่ฉันจะอดทนฝึกความอดทนค่ะทุกคนแล้วเราวิ่งไปอีกเชื่อไหมวิ่งไปได้อีกห้ากิโลแต่ว่าเราจะต่อสู้กับความคิดนั้นได้ไหมนั่นก็คือเรากำลังควบคุมตัวเองควบคุมความคิดตัวเองเรากำลังฝึกค่ะทุกคนฝึกไม่ให้จิตเราไม่ให้ความคิดเราควบคุมเราเราจะขึ้นชาร์ตฉันจะเป็น leader ฉันจะเป็น leader ให้ความคิดฉันเวลาเราฝึกควบคุมบ่อยๆเนี่ยค่ะ เวลาเราคิดลบอะเราจะจับได้ทันแล้วเราจะควบคุมตัวเองได้ทันแต่ละวันเราจะควบคุมตัวเองได้นึกถึงแต่สิ่งที่ตัวเองอยากได้เกดจะบอกว่าจิตเราชอบไหลลงต่ำฉะนั้นเราเลยต้องฝึกฝึกให้จิตแข็งค่ะทุกคนถ้าจิตแข็งมันจะมันควบคุมได้เออสองอย่างแล้วใช่ไหมสาม การเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆทุกคนการเรียนอย่างที่เกดเคยพูดเรียนวาดรูปเรียนเต้น เรียนเอ่ออะไรต่างๆที่มันเป็นทักษะใหม่ๆเพราะอะไรเรากำลังฝึกอยู่ตรงนี้ค่ะเรากำลังฝึกให้สมองเราทำงานให้มีความครีเอทีฟค่ะทุกคนถ้าเราไม่ใช้ if you don't use it you lose it ค่ะก็คือถ้าเราไม่ไม่ฝึกให้สมองเราเรียนรู้อะไรใหม่ๆจนเวลา สมองเราจะมีความอ่อนเพลียค่ะทุกคนความครีเอทีฟมันจะไม่มาแล้วเวลาเราเรียนอะไรใหม่ๆเราต้องโฟกัสใช่ไหมเพราะว่าเรากำลังตั้งใจถ้าเราไม่ตั้งใจเราก็จะไม่รู้เรื่องเรียนรู้อะไรใหม่ๆเนี่ย เราได้สองอย่างควบคู่ไปเลยนะเราได้ทำสมาธิเราได้เพิ่มคุณค่าให้ตัวเองกำลังทำให้ตัวเองเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยเพราะว่าอะไรคนที่มีทักษะ คนที่มี hobby อะคนเป็นคนที่มีเสน่ห์ทุกคนเพราะว่าความสามารถพิเศษเรื่องใดเรื่องหนึ่งเออเราควรจะมีความสามารถพิเศษเรื่องใดเรื่องหนึ่งเกดชอบต่อยมวยทุกคนการต่อยมวยเนี่ยเป็น <laughs> hobby ของเกดเพราะอะไรเวลาครูถือ pad อยู่ใช่ไหมเกดต้องอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาครูเขาบอกเตะนะต่อยนะเกดต้องอยู่ตรงนี้ตลอดอ่ะจังหน่อยเขาจะบอกว่าศอกนะอะไรอย่างเงี้ยคือเกดจะอยู่ตรงนี้ตลอดเพราะว่าเราต้องฟังครูต้องฟังตลอดแล้วเหงื่อเวลาเหงื่อออกทุกคนโอ้ชีวิตมันดีมันมันสารหลั่งสารความสุขออกมาใช่ไหมอย่าลืมว่าเวลาเราจะดึงดูดอะไรเนี่ยมันอยู่ที่ความรู้สึกเราถ้าเราจะอยู่ high vibration เราต้องรู้สึกดีตลอดเวลาหาทำกิจกรรม hobby อะไรที่ตัวเองชอบเวลาเราได้ทำสิ่งที่เราชอบแบบมันจะหลั่งสารความสุขออกมาค่ะแล้วก็ได้โฟกัสในการทำสมาธิด้วยอืมสามอย่างใช่ไหมที่เราได้ไปสิ่งสี่อ่านหนังสือค่ะเลือกอ่านหนังสือที่ตัวเองชอบอย่างเกดเนี้ยเกดจะชอบอ่านหนังสือ self improvement ใช่ไหมการพัฒนาตัวเองจิตใต้สำนึกพูดถึงไลฟ์จิตใต้สำนึกเกดสามารถพูดได้โดยที่ไม่ต้องอ่านให้ทุกคนฟังไม่ต้องมีสคริปต์อะไรเลยเพราะว่ามันฝังลงไปในจิตใต้สำนึกเกดเพราะว่าเกดเป็นคนทำอะไรทำสุดทุกคนวันๆเกดก็จะอ่านแต่เรื่องนั้นแหละค้นหาฟังถ้าเกิดเกดขับรถไปไหนเนี่ยเกดจะไม่ฟังเพลงนะทุกคนเกดจะฟังหนังสือเสียงค่ะคือทุกวินาทีของเกดมีค่าในการเรียนรู้มากทุกคนอืมแล้วก็ข้อที่ห้าฝึกทำอะไรอย่างเดียวทุกคนกินข้าวก็กินข้าวตั้งใจกินข้าวแบบไม่ดูโทรศัพท์ไม่ดูทีวีอะค่ะคือทำอย่างใดอย่างหนึ่งขับรถก็ขับรถตั้งใจขับรถอย่างเดียวก็คือเราทำใดอย่างหนึ่งนี่ก็คือการทำฝึกสมาธิค่ะทุกคนเป็นไงคะวันนี้สิ่งที่เกดพูดไปมีห้าอย่างเนาะก็คือข้อหนึ่งคือการฝืนตัวเองอืมฝืนตัวเองข้อที่สองคือการไปวิ่งข้อที่สามฝึกเรียนรู้ทักษะใหม่ๆข้อที่สี่อ่านหนังสือข้อที่ห้าฝึกทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวกินข้าวตั้งใจกินข้าวขับรถตั้งใจขับรถคราวนี้เราก็รู้แล้วว่าการทำสมาธิมันไม่ใช่แค่หลับตาแล้วก็นั่งอยู่เฉยๆอย่างเดียวถ้าเราเป็นคนที่ทำแบบแบบนั้นไม่ได้นั่งอยู่กับลมหายใจเอาวิธีของเกดไปใช้ค่ะเพราะว่าเกดทำวิธีนี้แล้วชีวิตเกดดีขึ้นจริงๆเกดอยู่กับปัจจุบันเกดสามารถดึงดูดชีวิตที่ปรารถนาได้เนาะเหมือนเนรมิตชีวิตใหม่ให้ตัวเองได้เอออีกอย่างหนึ่งที่อยากจะทำนะแถมค่ะทุกคน <laughs> ไปเดินป่าค่ะไปเดินถอดรองเท้าเดินทุกคนถอดรองเท้าแบบเล่นน้ำทะเลเล่นน้ำตกอย่างเงี้ยค่ะเราต้องเข้าไปสัมผัสธรรมชาติค่ะเกดจะบอกให้ว่าธรรมชาติช่วยเยียวยาช่วยทำให้จิตใจเราสงบด้วยค่ะวันนี้เกดก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะทุกคนคลิปหน้าเกดจะมาพูดถึงเรื่องของการหา passion เนาะหา เอ่อสิ่งที่ เราเราถนัด เรามา อยู่ในโลกนี้ เรามีพรสวรรค์ แล้วเกดจะพาหาเลข Life Path Number นะคะทุกคนของเกดอะเลขเก้า เกดจะขึ้นให้ทุกคนอ่านเลขมาเพื่อช่วยเพื่อนมนุษย์ มาเพื่อศึกษาเรื่องสปิริตซึ่งแบบเออมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดมีเรื่องไหนอยากจะให้เกดเกดทำถ้าเกิดเกดเห็นคอมเมนต์นั้นแล้วมีหลายๆคนเม้นต์เหมือนเหมือนกันอยากฟังเรื่องนี้อย่างเรื่องทำสมาธิคือมีคนถามเกดมาเยอะมากเกดก็เลยเออโอเคเอาเรื่องนี้มาพูด แล้วก็อย่างเรื่องถัดไปเกดคิดว่าการที่เราหา passion ตัวเองเจอมันดี เพราะว่าเวลาเราได้ทำอะไรที่เราถนัดทำอะไรที่เราไม่รู้ตัวมาว่าเออจริงๆเราเก่งเรื่องนี้ แล้วเกดช่วยเป็นแนวทางให้หาตัวเองเจออย่างเงี้ยเราจะได้ใช้ชีวิตแบบมีความสุขทุกวันนะคะ ทุกคนได้ทำสิ่งที่ชอบได้เดินตาม path ที่เรามาในโลกนี้ที่จะทำอะค่ะ โอเคค่ะทุกคนเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ